โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Jurassic World กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหไดโนเสาร์ของผมนี่มันไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะจะไปทำคอนเทนต์อื่นนะรีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาในหมวดของสัตว์โลกล้านปีกันนะครับเพื่อนเพื่อนอาจจะเบื่อไดโนเสาร์กันนะวันนี้ผมมีตัวหนึ่งอยากจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆกันนะจัดได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ต้องบอกเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมอยู่ในหมวดของ สัตว์โลกล้านปีเนาะมันก็จะมีหลายตัวนะครับผมก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ยังสืบต่อบรรพบุรุษของเรานะครับผมมาจนถึงทุกวันนี้นะยังมีตามไม่เห็นแบบว่าตามบ้านในป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือดูในสวนสัตว์ก็ยังมีเหมือนกันนะนั่นก็คือเจ้างูยักษ์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเจ้างูยักษ์ตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าไททันโทโบอานะครับผมเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่กูติดไดโนเสาร์อีกแล้วเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับผมมันเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในยุคพาลีโอซีนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น บรรพบุรุษของงูอนาคอนดานะครับผมหรือพวกงูเหลือมงูหลามนะปัจจุบันนะครับสำหรับเจ้าไททันโทโบอานะครับผมเป็นงูนะครับผมที่ถูกค้นพบนะครับแล้วถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมเพื่อนๆลองนึกสภาพนะครับผมว่ามีงูนะครับผมที่มีขนาดตัวเท่ากับรถเมล์และยาวถึง15เมตรนะครับผม15 เมตรนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับผมเจ้าตัวนี้ยาวได้สูงสุดถึง15 เมตรและมีขนาดเท่ากับตัวของรถเมล์นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามันสามารถกลืนเราพร้อมกัน 4-5 คนทีเดียวได้เลยนะเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อีกแล้วอยากตีปากตัวเองเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่จัดได้ว่าเอาเรื่องมากๆในเรื่องของขนาดและพละกำลังนะครับผมเรียกได้ว่ามันสามารถกินจระเข้ทั้งตัวได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมและอาหารหลักของมันในยุคนั้นนะเขาก็คาดกันว่าจะเป็นจระเข้ด้วยนะครับ โดยเจ้าไททันโทโบอาเนี่ยมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับผมสามารถไปหาข้อมูลกันได้เนาะมีโครงกระดูกอยู่นะแต่จำไม่ได้ว่าค้นพบที่ประเทศอะไรนะและในปัจจุบันเนี่ยสายพันธุ์งูของเราเนี่ยยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยก็มีการค้นพบเจอนะอย่างเยอะมากๆนะไม่ได้มีแค่ไททันโทโบอานะแล้วก็จะมีงูที่อาจจะมีขนาดใหญ่กว่าไททันโทโบอาด้วยนะปัจจุบันแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยน่าจะในอนาคตน่าจะทำเหมือนกันแหละโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะก่อนรีวิวนะครับผมวันนี้ผมทำไว้2ตัวแล้วและมีตัวหนึ่งเนี่ยที่19นะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้อาหารโชว์นะเดี๋ยวมาดู reaction นะหรือแอนิเมชันตอนมันกินอาหารกันว่าน่ากลัวขนาดไหนอะสำหรับเจ้าไททันโทโบอานะมาครับ นี่ วุ๊บ นี่ครับผมเจ้านกโดโดครับเลื้อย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 แล้วก็ มับเรียบร้อย เนี่ยโคตรดุครับผมไม่ต้องรัดเลยครับผมล้อมรอบแล้วงับเข้าไปเลยครับสำหรับเจ้าไททันโทโบอานะ มาเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันนะครับผมที่เลเวล10เนี่ยเจ้าไททันโทโบอาเนี่ยจะมีดีไซน์ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์จริงๆของมันนะครับที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้เนาะแต่สีจริงๆเนี่ยไม่มีทางรับรู้ได้ครับเพราะว่ามันสูญพันธุ์ไปนานมากแล้วนะโอเค เลือดนะครับผมมีทั้งหมด 763 หน่วยและ damage สูงถึง 264 หน่วยนะเป็นค่าพลังที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับที่เลเวล 20 นะครับผมจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 1,308 หน่วยและ damage สูงถึง 452 หน่วยนะแล้วก็เริ่มจะมีสีฟ้าๆเหลืองๆปนเข้ามาแล้วก็เหมือนจะมีลายดำๆด้วยครับที่เลเวล 30 ครับเจ้าไททันโทโบอาเนี่ยจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 1,993 หน่วยและมี damage อยู่ที่ 688 หน่วยนะครับส่วนเรื่องสีสันเนี่ยคือยังมองไม่เห็นเพราะยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะและที่เลเวลสุดท้ายครับเลเวล 40 เจ้าไททันโทโบอาจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 2,820 หน่วยและ damage อยู่ที่ 974 นะจัดได้ว่า โหดเอาเรื่องนะทั้งค่าพลังแล้วก็ในเรื่องของ damage นะครับ เลือดก็สูงนะสามารถใช้แทงได้เอามาเป็นตัวยืนรับแนวหน้าได้แล้วก็เป็นตัวปิด damage ได้ด้วยนะแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมือนเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะมีเขาด้วยนะครับผมมองเห็นลางๆเนาะ และเจ้าไททันโทโบอาเนี่ยสามารถเอาไปไฮบริดได้ด้วยนะครับผมนี่ไฮบริดเป็นเจ้าไดโลนะครับผมไดโลโฟนะโบอาเหรอเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ม่วงวิกวับนะครับผมเอาไปไฮบริดกับเจ้าไดโลโฟซอรัสนะครับผมโอเคผมสามารถทำได้นะเจ้าตัวนี้แต่ยังไม่ทำหรอกเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรมากๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเจ้าไททันโทโบอานะมาลุยสนามกันซะหน่อยนะครับผมไปเล่นโหมด PVP กันดีกว่าครับทุกคน มาครับโอ้โหมาถึงเราก็เจอตัวแพ้ทางเลยนะครับ damage 600ยังต้องกันก่อน โอเคแต่ว่าเราน่าจะไหวชิวอยู่ครับตอนนี้แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นไฮบริดม่วงวิบวับ3ตัวเลยนะเนี่ย โอเคแบบนี้ผมน่าจะการันตีไป7แต้ม8แต้มได้อยู่ มา แล้วเขาชาร์จแต้มนะ เนี่ย ตัวใหญ่มากนะฮะอันนี้คือเขาขดตัวนะ แล้วว่าโดนเตะเข้าไปครับโอ้โห จุกๆฮะแต่ว่าเรายังกันได้อยู่ เรียกได้ว่าไททันโทโบอาเรานี่แบบ ในเรื่องของการรับแทงนี่จัดได้ว่าทำได้ดีนะ อันนี้คือเรายังรับได้อีกทีมด้วยนะเลือดเราก็จะเหลือประมาณ6หน่วยครับผม โอเคแล้วเขาไม่ตีครับแบบนี้เราต้องเอาเจ้าไททันโทโบอามาตายละมา ตัวแรกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายนี่ได้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนแก้แค้นให้เพื่อนนะ5แต้มครับดูซิว่าอาจจะอัดมา5แต้มเลยหรือไม่ครับ ยังไงยังไงครับตีมา4แต้มครับ เรียบร้อยไททันเราล่วงไปแล้วมาครับผมเจ้าเสือเขี้ยวดาบของเราครับ อัด2แต้มตึงๆได้ครับ มา damage 1,500โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่กันด้วยโดนเข้าไป 3,700 ครับ มาครับผม damage 600นะครับ นะ เสือกับหมากัดกันครับ มา ยังไงยังไงจัดมา5แต้มเลยไหมแล้วอัดมา5แต้มครับเรียบร้อยครับโอ้โหกระเด็นครับเสือเขี้ยวดาบเรา มาแล้วครับผมนี่เจ้าไททันโทโบอาครับ มาถึงคราวพี่ใหญ่เราเนี่ยผมได้เฉิดฉายออกโรงครับอัดไป4แต้มครับแล้วฝั่งตรงข้าม damage 605นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยว่าจะต้องเก็บแบบนี้ มา ปุ๊บเรียบร้อย เฮ้ยเอาจริงๆถ้าเขาตีมา4แต้ม turn หน้าผมแพ้เลยนะเนี่ยเขา damage 650สวยละ โอ้ยแล้วเขาตี4แต้มจริง โอ้ไม่นะเราแพ้ครับทุกคน แพ้เฉย มาครับทุกคนโอ้โหแล้วมันจะมาแพ้ได้ยังไงมันต้องจัดอีกสักเกมหนึ่งครับแบบนี้ยอมไม่ได้ครับ เราฝั่งตรงข้ามได้เริ่มก่อนด้วยนะโอ้ยแบบนี้แย่อยู่แย่อยู่ อ้าวแล้วฝั่งตรงข้ามเขา นะผมเอาไททันโทวาออกมาเลยดีไหมเนี่ยไม่เป็นไรเก็บไปก่อน ตอนนี้ผมกะจะให้กวางมาตายนะ โอเค นี่แล้วยังไม่ตีด้วยฮะ มา กวางเรา ดีดพอสมควรเนี่ยครับ เลเวล40นะครับผมจริงๆสัตว์ลดล้างปีเนี่ยผมก็เริ่มแอบทำแบบ แอบซุ่มทำโปรเจกต์นะครับอัพเลเวลแบบเงียบๆอยู่นะ แต่ก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้แล้วเขาเปลี่ยนตัวมาว่ะ เชี่ยแล้ว damage ทะลุประหลอดอดเก็บแต้มเลยครับแบบนี้ ร่วง มา ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ แล้วเราอุ๊ยถ้า turn หน้าเขาตี โอเคเราน่ายังไม่ตายนะครับ ทำไมเหมือนเราจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้วะทุกคน มา โอ้โหแล้วเขาไม่ตีด้วยไง โอเคผมว่าไททันโทโบอาเราน่าจะพอแบกได้อยู่แหละ เขาน่าจะตีมา6นะถ้าเขาตีมา6อ่ะมันจะง่ายกับตัวเรานะครับ แล้วเขาตีมา6ครับแบบนี้ สบายแน่เรียบร้อย มาครับเจ้าไททันโทโบอาบอกขอแก้มือครับเมื่อกี้พลาดนะคำนวณแต้มผิดไปนิดเดียวนะครับผมถึงชีวิตกันเลยทีเดียวเชียว มาครับรอบนี้เนี่ยไม่พลาดครับผมบอกเลย มา เอาหางฟาด กระเด็นไป โอ้โห damage 700 เดี๋ยวเราจะวัดกันที่การโจมตีในครั้งเดียวครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา กันสาบนะครับผม damage น่าจะเข้าอย่างน้อย4แต้มเดี๋ยวมาดูกันนะว่า4แต้มของผมเนี่ยจะสามารถทะลุ 1,561 หน่วยได้หรือเปล่านะ โอเค นะโอ้ยทะลุแน่นอนครับเข้า5หน่วยนี่ครับจัด ulti ไปเลยครับแบบนี้มีการเลื้อยเข้ามาครับม้วนม้วนม้วนครับผมแล้วก็โผล่เข้ามาแจ๊เอปึ๊บเรียบร้อยโดนเข้าไป 2,000 ครับ ร่วงกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับผมไททันโทโบอา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าไททันโทโบอานะถูกใจเพื่อนกันหรือเปล่านะครับผมแวะมาดูสัตว์โลกล้านปีกันบ้างนะครับเป็นงูนะครับผมที่ผมจะได้ว่าชอบมากๆนะถ้าเกิดยังไม่สูญพันธุ์ไปก็คงจะดีครับแต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เนี่ยผมกดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเฮ้ยผมลืมให้คะแนนเจ้าไททันโทโบอานี่หว่า โดยสำหรับผมเนี่ยผมชอบงูตัวนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าดีไซน์ในเกมเนี่ยก็คือ สีสันของมันจะดูสดเกินนะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาก็คือทำออกมาเหมือนกับตัวของโครงกระดูกที่ค้นพบอยู่แต่ขอตัดเรื่องสีไปแล้วกันผมไม่ค่อยชอบสีของไททันโทโบอาสีนี้เท่าไหร่นะผมขอให้ประมาณอยู่ประมาณ 7.5 แล้วกันนะสีนี่ผมไม่ถูกใจอย่างแรงนะถ้าเกิดเป็นสีแบบออกแนวแบบพวกอนาคอนด้าหรืออะไรเงี้ยยังพอโอเคนะครับแต่นี้มันออกแบบฟ้าเกินไปนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย